ฮัลโหลวันนี้นะคะติ๊กกี้ก็อยากจะมาพูดถึงโอกาสที่จะทำให้ผู้หญิงอย่างเรานะคะ เป็นคนที่ฉลาดดูสวยดูแพงนั่นเองนะคะ ทุกคนเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ เราจะเป็นคนแบบไหนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเลือกค่ะ และ ผู้หญิงที่ฉลาด และสวยแพงนะคะ ก็จะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ผู้หญิงที่ฉลาดดูสวยและดูแพงนะคะ เขาจะหมั่นเติมความรู้ให้กับตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างราคาสร้างคุณค่าให้กับตัวเองค่ะ ผู้หญิงที่ฉลาดนะคะ ดูสวยและดูแพงนะคะ เขาจะไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว แต่จะเลือกรับสิ่งใหม่ๆนะคะ เข้ามาเพื่อพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอค่ะ และในวันนี้นะคะ ติ๊กกี้ขอยกตัวอย่างนะคะ ดาราเซเลบนะคะ ที่ ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก อาจจะต้องแยกทางกันนะคะ มันก็จะมีผู้หญิงอยู่2ประเภทนะคะ ประเภทที่1นะคะ ผู้หญิงที่ ฉลาด มี choice เลือกได้ เพราะถึงแม้เลิกกันไปแล้ว แต่เขามีคุณค่าในตัวเอง สามารถยืนหยัด ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องง้อสามีนี่ ไม่ต้องรอเงินจากสามีนี่ ฉันสามารถหาเงินเองได้ กับผู้หญิงแบบที่2นะคะ ผู้หญิงที่ไม่มีทางเลือกค่ะ ผู้หญิงที่ไม่มีทางเลือก เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าเขายัง ต้องรอเงิน จากสามีอะ รอเงินจากสามีเพื่อมาดูแลตัวเอง ดูแลลูก ดูแลครอบครัว ถ้าวันนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณคิดว่าคุณอยากจะเป็นผู้หญิงแบบที่1หรือแบบที่2คะ เลือกได้กับเลือกไม่ได้ แน่นอนค่ะว่าติ๊กกี้เองนะคะ ก็ต้องอยากเป็นผู้หญิงแบบที่1แน่นอน แล้ววันนี้นะคะ โอกาสที่ชื่อว่าเรนาต้านะคะ เปลี่ยนชีวิตแม่บ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอย่างติ๊กกี้นะคะ ให้ทุกวันนี้นะคะ สวยและมีคุณค่าในแบบของตัวเองนะคะ ผลลัพธ์ของโอกาสที่ชื่อว่าเรนาต้านะคะ ทำให้ติ๊กกี้เองนะคะ สามารถมีรายได้ได้ด้วยตัวเองนะคะ ต่อเดือนเนี่ยหลากหลายแสนบาท สามารถทำให้ติ๊กกี้นะคะ ไม่ต้องมานั่งรอเงินจากสามี เพียงแค่ทางเดียว วันนี้อยากจะซื้ออะไร เราก็ซื้อได้เลย ไม่ต้องไปรอขออนุญาตใครอะ ก็มันเงินเราอะ ภูมิใจมากๆเลยนะคะ เรนาต้านะคะ เปลี่ยนชีวิตของติ๊กกี้มาแล้ว และติ๊กกี้เชื่อมั่นว่าถ้าใครนะคะ มองเห็นโอกาสตรงนี้เหมือนกันกับติ๊กกี้นะคะ เรนาต้านะคะ สามารถเปลี่ยนชีวิตของทุกคนได้เช่นกันค่ะ